ลุงครับต้องเคาะด้านในครับ ตรงนี้หลุดเฟรม ตรงนี้มันหลุดเฟรมเดี๋ยวผมยกเข้าไปให้ครับ คุณลุงครับพิธีว่าให้อธิบายได้เลยครับไม่ต้องขอมา
<coughs> คำถามมีว่า ทำไม ลุงจะต้องมานั่งยืนเดินนอน เคาะระฆังเป้ง เป้ง เป้งอยู่เงี้ย มีใครเนาะจะคิดเหมือนลุง ถ้าลุงจะบอกว่า วันหนึ่งข้างหน้า ความจริงใครก็รู้ว่าอากาศมันเป็นพิษมลพิษมลภาวะ ใช่ไหมฮะ ใช่นะ จำกันได้ไหม เมื่อ ปีที่ผ่านมาหลายๆปีที่ผ่านมา รู้จัก PM 2.5 ไหมครับ ไอ้ลุงก็ไม่รู้ว่ามันเป็นส่วนผสมของอะไรกันบ้าง มีแต่เขาว่าเขาว่าเขาว่า PM 2.5 PM 2.5 มีแต่เขาว่าเขาว่า นะ พอเวลาเกิด ความร้อนขึ้นมาหน่อยฤดูร้อนขึ้นมาหน่อยก็ PM 2.5 มาจากฝุ่นผงสิ่งก่อสร้างใดๆสารพัด108ไฟไหม้ป่าบ้าง นะไฟป่าลุกลามบ้างควันเคินสารพัด108บ้าง ต่างๆเหล่านี้ฮะ ถ้าหากว่า ลุงหงอกบอกว่า ถ้าทำให้ฝนตกลงมาซะให้มันปกคลุมในพื้นที่ อันกว้างใหญ่ไพศาลซะเนี่ย ไอ PM 2.5 มันจะมีไหมเนี่ย ไอความคิดของลุง ความคิดของลูกชาวนาเต็มขั้นผู้มีแต่กำปั้นหัวใจ มันก็คิดได้แค่นี้ครับมันคิดมากไปกว่านี้ไม่ได้หรอก ใช่ไหมล่ะ ถ้าฝนมันตกลงมา เนี่ย ไอ้เจ้ามีนาเมษาเนี่ย มันไม่ใช่หึมหำหำเหมือนทั่วบ้านทั่วเมืองเลย ทั้ง PM 2.5 ทั้งควันทั้งไฟไหม้ปกไหม้ป่าแต่ถ้าฝนมันตกลงมาปุ๊บมันช้าล้างไหมล่ะไง ลุงหงอกก็คิดได้เพียงแค่นี้ครับ ถ้าใครคิดเกินได้กว่านี้ก็เชิญได้อัธยาศัย นะ อีกอย่าง ต้นไม้ใบหญ้าเหล่านี้เป็นต้น ตามท้องไร่ท้องนา หน้าร้อนหน้าแล้งเนี่ยวัวควายไม่รู้จะกินอะไรกัน ถ้าฝนตกลงมาอย่างน้อยหญ้ามันก็ขึ้นมาแล้ว วัวควายมันก็ มีที่เดินเล่นบ้างเดินกินนู่นนี่นั่นบ้าง เขียดจะนาน้อยล่ะทีนี้ กำลังร้องแรกแหกเชยอยู่ร้อนๆแรงๆโอ้โห คนไม่เคยเห็น บรรยากาศท้องนาเนี่ย มันร้อนแรง ดินนี่ แตกระแหงหมดเลย แต่ถ้าหากว่าฝนตกลงมาทีนี้ นะ สภาพมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมล่ะอันนี้มันฤดูร้อนนะเนี่ย ประเทศไทยคนไทยเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่า มีนาเมษาเนี่ย ร้อนหัวแตกหัวแตน ถ้าฝนตกลงมาอย่างเงี้ยถามว่า มันดีหรือมันไม่ดี ครับ